โอเค มีคนถามโค้ชเหมียวเมียวมาเยอะมากเลยว่าเลี้ยงแมวยังไงให้แมวสนใจบ้าง เป็นทาสมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยทำไมแมวไม่สนใจเลยเราต้องดูก่อนว่าแมวเนี่ยอยู่ในเลเวลไหน ถ้าแมวเวลต่ำเป็นไง เรียกมาให้ข้าวงับ ให้ปลาทูงับแมวเวลต่ำอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจ เราจะมีแมวตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเสียใจ เพราะน้องอ่ะไม่ได้สนใจคุณ น้องสนใจแค่ข้าวกับปลาทูแค่นั้น แต่ทีนี้ที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคือแมวเวลสูงจะไม่ได้สนใจแค่อาหารอย่างเดียว คุณเรียกนะอย่าหวังเลยว่าเขาจะไป ต้อง up level ตัวเองก่อน up level ให้ตัวเองอ่ะไปถึงระดับที่แมวเขาอยู่อ่ะ คุณอยู่แค่เนี้ยไม่มีวัน คุณต้องถามตัวเองก่อนหนึ่งอาหารเปียกมีหรือยังสองปืนเลเซอร์มีหรือยัง ถ้าคุณยังไม่มีของพวกนี้นะ คุณไม่ต้องไปคิดถึงเลย แมวเวลเนี่ยเขาจะไม่มองคุณเด็ดขาด แต่ถ้าคุณเนี่ยสุดโสจริงๆ อันนี้โค้ชแนะนำเลยนะตำแยแมว ตำแยแมวนะไม่ใช่กัญชาแมว ดูดีๆ ใบนะมันจะกลมๆนะคนละวงกันเลยนะตำแยแมวนะ ตำแยแมวเนี่ยวงยางพาราแต่กัญชาแมวนี่วงอะไร วงกระเพรา ถ้าเรานึกถึงกระเพราเรานึกถึงอะไร ใบกระเพราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย แมวมันจะมาดมที่ใบ แต่ถ้าตำแยแมวให้เรานึกถึงราก เอารากให้แมวดมนะ เพราะสองตัวนี้แม้ว่าจะเป็นคนละวงกันเป็นไงครับ มันมีสารกลุ่มเดียวกันก็คืออีริดอย ตัวนี้จะทำให้แมวเคลิบเคลิ้มนะ ถ้าแมวดม แต่ต้องมีการบดมีการขยี้การขยำนิดนึงนะครับ